นี้วันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567 ครับทีมงาน Kon Surin Tamdee ครับได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อที่จะมาร่วม แสดงความยินดีกับทาง นายก องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงครับท่าน มานะพิศวงครับซึ่งวันนี้ท่านก็ได้มีการ ต้อนรับ เจ้าหน้าที่พนักงานครับที่ ได้ย้ายเข้ามารับตำแหน่งใหม่ครับใน อบต.สำโรงครับซึ่ง ก็ท่านจะมีพิธีการ ทำ พิธีเส้นไหว้ ออกเจ้าที่เจ้าทางครับเพื่อที่จะต้อนรับเจ้าหน้าที่ที่ย้ายมาใหม่ครับซึ่งมาในตำแหน่งของนักทรัพยากรนะครับที่ย้ายมาจากโชคเหนือครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee ครับมีโอกาสได้มา ร่วม แสดงความยินดีกับทาง อบต.สำโรงครับ เดี๋ยวเราไป รอต้อนรับแล้วก็ทำพิธีเซ่นไหว้รับตำแหน่ง ใหม่ของทางเจ้าหน้าที่ที่ย้ายมาใหม่กันด้วยกันครับ
ทุกสมัยนั่นแหละ ใจดีอย่างนี้เปิดทุกกรอบ
เกิดสมัยที่ใหม่เลย
ครับตอนนี้ท่านนายกอบต.สำโรง ท่านก็จะทำพิธีกรรมเพื่อเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อรับ
รับขวัญ
เจ้าหน้าที่ใหม่
ขวัญเจ้าที่ใหม่
ต้อนรับเจ้าหน้าที่ใหม่ เพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนท่านไม่เคย
จุดอะไรอีกนะแล้วผมจุดเองมันไม่จุดหรอกเอามา
เลือกปฏิบัติ รับแต่คนดีๆเข้ามาเพื่อจะเป็นคนดีต่อไป
បានទៅសុខ
เวลาเลือกตั้งท่านต่อสู้ด้วยลำแข้งของท่านล้มลุกคลุกคลาน
เป็น ตามครับกับเมียนของยายในสมัยมาเกิด รับทรัพย์เลยนะเปิ้ล เนี่ยชื่ออะไร นักพิพันธ์ศรีทับทิมชื่อเล่น หนึ่งยังนิ่งอยู่บนแฟนเนี่ยเปิ้ล เปิ้ลเลิงก็เกิดในจัดการตัวไปตัวตาบ้านรับประตูคุณเจ้า ก็มาคุมรุ่นบนตายายตายายที่ไปปักรักษา เอาเนี่ยมือทำไมต้องเนี่ยเนื้อจ้า เนี่ยยายต้องก็ยายบ้านตามเกิดเนี่ยมูก็มาอยู่บ้านตามเกิดคือเกีย
เจ๊งแย่ ซ้ำอยู่กับนายก
ในเกียร์มีตีที่คุ้มครองอาน้ำเกียก็
มาไว้มันเจี๊ยบทั้งออก
เกียต้องออกตายายจึงได้จึงจึงจึง จึงกอเวียเราเวียมาเกียก็เกียเงียบอยู่คละ จึงได้จึงจึงอยู่คละเต้า เต้าในที่เนี่ย
เกิดอะไรนี่ยันนายกน้อย ลูกครูน้อย
ครูน้อยไม่ใช่ครูใหญ่
ครูน้อยดิ
เรา ตรงไหน
จับ
โอ้ยนะ
ยาย
จะคล้องเขาจับ
เนี่ย
ลองตอนคอยท่านวนคอยท่านเลย
อันไปอีก อธิษฐานเอาเอง
เอาไปแขวนพวงมาลัยไปแขวนเจ้าตัว
มุตบานไม่เป็นไร เดินไปฝั่งนู้นเดินอ้อมไปเดินอ้อมไป ไปขึ้นไป เดินไปเลยกัน เดินไปนู่นเลยไอ้จอยอาจารย์ให้ไป
จะพาไป
เราไปที่นู่นไป กับ
อ๋อตายจับเจียดถึงแล้วนั่งเจียด
รอเดินไปพระหัตถ์ เดี๋ยว ไดลูเรีย
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่ย้ายมาใหม่ครับมาจากโชคเหนือครับ ก็ได้ทำ พิธี เซ่นไหว้บอก ศาลปู่ตาของอบต.สำโรงครับแล้วก็มาถวายดอก พวงดอกไม้ครับแด่พระพุทธ ผู้ประจำอบต.สำโรงครับ
ดูเจียสลายใจได้ชบเจีย
มาแล้วเดินทางแล้วเข้าคอแล้ว
มันก็บอก
ชบเจีย
เตรียมห่อมาเนี่ย
ลาเซนเอาในกำหู
มันแดงอ่ะ
เอาอยู่น้ำบุญมันดาเอ็มซะตัวได้ปีนี้ไปปักคลังพ้องปัก ខ្លួនទៅពុក មកទៅ សិល អើយមូណាពុកស្អា
ตอบรับเนี่ย ครับตอนนี้ท่านนายก น้อยของเรานะครับนายกอบท.สำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
โอ้ ย
ท่านได้รับเจ้าหน้าที่นะย้ายมาใหม่นะครับ
จากอบ
โชคดี
มาแต่โชคเหนือตำแหน่งอะไรจ๊ะคุณน้อง
ตโชคเหนือ
นักทรัพยากร
นักทรัพยากรบุคคลวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาที่ตำบลสำโรง
มูนะ
เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมนะที่ท่านนายกสำโรงท่านก็
ตื้อตื้อ
บะเตมา
อดีตครูเก่า นะครับท่านเป็นคนใจดีมีน้ำใจ ใครจะไปจะมาท่านรับหมดขอให้มีตำแหน่งว่าง
มองแม่ก็กล้องนะ
ขอให้มีตำแหน่งว่างนะนายกน้อยของเราเดี๋ยวปีหน้าลงอีก
ใครไม่รับจะรับหมด
รับหมด
สมัยหน้าสมัยหน้า
นะ
ปีหน้ายังไม่หมด
นี่เห็นไหม
ยังอยู่ มีคนช่วยอยู่นะ
เท่คนนี้เท่ เป็นนายกที่เอาแบบต้องเอาแบบอย่างที่ดีเช้ามาหุงข้าวกินอยู่ข้างอบต.น่ะไม่เชื่อมาดู ตัดหญ้าให้วัวเสร็จลูกเมียไม่ต้องเดือดร้อน นะมาถึงก็หุงข้าวกับลูกน้องนั่งกินอยู่หลังห้องประชุม เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นายก
แกจะเดินทิ้งแล้วแกจะไม่เดินทิ้งแล้ว
เป็นคนที่มัธยัสถ์ เป็นแบบอย่างที่ดีสมกับเป็นครูมาก่อนนี่
โดมใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
โดมใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้ขาดพัดลมมั้งดูไป ครับท่านพี่น้อง อยากช่วยเหลือนะครับนายกน้อยก็เชิญนะพัดลมยังขาดมีน้อย นู่นก็ท่านเลขาท่านอดีตนายกเก่าเหมือนกันมาช่วย นายกน้อยสำโรงทำงาน นะครับมาจากโคกยางนู่น อำเภอปราสาทนะครับ
คอยช่วยดูแล
เพราะว่าพี่น้อยท่านเป็นคนมีน้ำใจ
ไปเรื่อย
ท่าน ชอบเอาพี่เอาน้องที่มาร่วมงานกัน ช่วยกันคนละไม้คนมือเพื่อที่จะนำองค์กร นำพี่น้องชาวตำบลสำโรงขับเคลื่อนใช่ไหมครับท่าน
ครับผม
ท่านครับหันหน้ามาทางกล้องท่านมีอะไรจะฝากเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีให้พี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีที่ติดตามอยู่ทั่วโลกเชิญเลยครับผ่านคนสุรินทร์ทำดีท่านนายก
ก็ฝากพี่น้องชาวอบทด้วยกันนะครับว่า ให้พวกเรานั้นได้ คิดดีทำดี นะครับคิดเสียว่าเราอาสาพี่น้องประชาชนมาแล้ว ก็ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อผลประโยชน์นั้นตกไปอยู่กับพี่น้องประชาชน นะครับโดยไม่ต้องคิดอื่นใดนะครับ แล้วก็ขอฝาก ให้กำลังใจนะครับเพจคนสุรินทร์ทำดีด้วย
ครับผม
ครับขอให้พี่น้อง ไว้วางใจได้ติดตามเรื่อยๆครับขอขอบคุณครับ
ติดตามไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ท่านนายกน้อยหรือท่านครูน้อยของเราฮะอบท.สำโรงนะครับท่านก็เป็นคนมีน้ำใจ นะครับ
วันนี้ก็จะมีคนมาส่ง
อย่างพี่น้องที่มาส่งวันนี้ครับก็มีอาหารการกินอยู่ด้าน
นะครับ จากตำบลโชคเหนือตำบลใกล้เคียงเพื่อนพ้องน้องพี่ของนักทรัพย์ก็มาส่งหลายท่านด้วยกัน
ท่านนักทรัพย์ ครับผม
ก็ขอเรียนเชิญนะครับที่
ครับที่โดมใหญ่
ห้องประชุมข้างบน
ห้องประชุมด้วย
ครับห้องประชุมก่อนแล้วก็จะไปทานข้าวที่เที่ยงที่โดม
และก็ที่โดมด้วย ครับผม ไปที่ห้องประชุมเสร็จแล้วก็จะไปรับประทานอาหารที่โดมใหญ่อยู่ที่ด้านซ้ายมือ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหล
วันนี้ก็ได้มีโอกาสก็ได้มาถ่ายทำ
จากคอลลาเจน
เพื่อ ให้พี่น้องได้เห็นการทำงานของอบท.สำโรงของเราอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์